สวัสดีครับพบกับผมมารพิณนะครับ กับ Channel MarnpinSchool นะครับเป็นเรื่องภาษา จีนสำหรับการเดินทางนะครับก็ เวลาเราไปที่โรงแรมนะครับเข้าพักติดต่อเลยเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เวลาที่จะไป ขึ้นลิฟต์ไปที่ห้องนะครับบางที บางที่บางโรงแรมเนี่ย ก็จะดูงงว่าลิฟต์อยู่ทางไหน นะป้ายเขาก็มีมีมีไว้หรือว่ามีแต่เป็นภาษาจีนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยแต่ว่าสำคัญเหมือนกันเวลาเดินทางนะฮะ มีวิธีถามครับว่า อยู่ที่ไหนนะครับเราก็ใช้รูปประโยคจาก จ้ายหนาหลี่เนี่ยหรือจ้ายหนาเนี่ยที่แปลว่าที่ไหนอยู่ที่ไหนนะฮะ จ้ายหนาจ้ายหนาหลี่นะฮะแปลว่าอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็ใช้อย่างนี้ครับว่า เตี้ยนทีจ้ายหนาหลี่ เตี้ยนที จ้ายหนาหลี่ หรือว่าเตี้ยนทีจ้ายหนาอย่างเงี้ยเขาก็เข้าใจนะครับว่า เราถามว่าลิฟต์อยู่ที่ไหนนะครับลิฟต์ภาษาจีนใช้คำว่าเตี้ยนทีนะครับ อะไรที่มีคำว่าเตี้ยนนะครับในภาษาจีนส่วนใหญ่เนี่ย จะหมายถึงไฟฟ้านะครับมันจะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างใดอย่างหนึ่ง นะฮะ เตี้ยนนะครับจะเป็นไฟฟ้าคำนี้พอไปเป็นภาษาเวียดนาม มันจะเป็นคำว่าเดียนนะ ก็อันนี้เป็นรู้เป็นความรู้รอบตัวไว้นิดหน่อยนะ ก็เราจำง่ายๆว่าเตี้ยนทีคือลิฟต์นะฮะ จ้ายหนา จ้ายหนาหลี่ก็คืออยู่ที่ไหนนะฮะเจอบ่อยจีนโรงแรมจีนถามเลยว่า เตี้ยนทีจ้ายหนาหลี่นะหรือเราบาง เราทำชี้นิ้วนะเราก็ ทำหน้างงๆหน่อยแล้วก็บอกว่าเตี้ยนทีเตี้ยนทีเขาก็จะชี้มือไปเองว่า ทางไหนนะครับ ทีนี้ถ้าโรงแรมที่ไม่มีลิฟต์นะฮะบางทีเราไปพักที่ที่ไม่มีลิฟต์นะ เขาใช้คำว่าโหลทีนะโหลทีนะฮะก็คือ บันไดนะครับก็คือช่องบันไดแหละนะฮะ ก็อันนี้ไว้เป็นประโยชน์เวลาไปพักที่โรงแรมภาษาจีนเมืองจีนนะครับเพราะว่าเขา จะหาคนพูดภาษาอังกฤษเนี่ยได้ยากมากนะฮะน้อยมากแล้วจริงคนจีนนี่ที่พูดภาษาอังกฤษเก่งๆมีเยอะนะครับแต่ว่าเขาก็ไปทำงานเมืองใหญ่ สร้างไห่ไปจริงนะครับไปทำเซี่ยงไฮ้ปักกิ่งทำงานบริษัท ต่างประเทศที่ติดต่อต่างประเทศเงินเดือนดีๆนะฮะไม่ค่อยมาหลงเหลือมาทำงาน ตามโรงแรมหรืออะไรที่รายได้จะต่ำกว่านะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ เตี้ยนทีจ้ายหนาหลี่นะ เตี้ยนทีจ้ายหนาหลี่ถ้าเป็นบันไดก็โหลที่ คำว่าจ้ายหนาหลี่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหนอยู่ทางไหน นะฮะตรงนี้เนี่ยใช้ได้ครอบจักรวาลนะครับเราเอาศัพท์ไปนำหน้า แล้วก็ตามนะฮะ เราพบกันใหม่ครับกับ Channel MarnpinSchool นะครับสอนภาษาจีนสำหรับเดินทางนะครับ แล้วก็ไม่ได้เน้นตัวจีนนะฮะ แล้วพบกันใหม่ครับ